สวัสดีครับผมบู้จเด็ดนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงพยาบาลพุทธแห่งที่2นะครับบึงแก่งใหญ่ วันนี้เนี่ยผมได้รับเรื่องแจ้งจากประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลพุทธนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อพังนะครับ อย่างที่ประชาชนทุกคนได้เห็นนะครับทางเนี่ยเป็นทางที่ไม่ได้มาตรฐานฝนตกเนี่ยทำให้พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนครับ ขับรถเข้าออกเนี่ยนอกจากลื่นแล้วเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เพื่อรองรับอนาคตการเข้ามาใช้บริการจำนวนมากนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำครับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดำเนินการเป็นโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ และท่อระบายน้ำพร้อมทางเข้านะครับนำไปเสนอปรึกษาผู้ใหญ่ครับ ก็ขอบคุณทางท่านสมศักดิ์นะครับ สมศักดิ์เทพสุทินนะครับ รัฐมนตรีสาธารณสุข ท่านให้คำแนะนำมาว่าสามารถดำเนินการขอทางส่วนของแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ผลักดันนะครับ ถนนเส้นนี้ออกมาเป็นงบประมาณนะครับ เสนอให้ท่านรองนายกสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับคมนาคมครับ รัฐมนตรีคมนาคมช่วยอนุมัติงบประมาณดำเนินการก่อสร้างถนนเส้นนี้มาให้วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเข้ามาตรวจสอบนะครับ เพื่อนำเสนอแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องต่อไป ก็เดี๋ยวเร็วนี้เราจะมีถนนที่ดีเพื่อใช้สัญจรเข้าโรงพยาบาลพุทธนะครับ ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ประสานมาได้เลยครับ ผมจเด็จจันทราพร้อมยินดีผลักดันนำเสนอประสานงานให้ทุก ๆ โครงการที่เข้ามานะครับ ถ้าไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตรวจงานรีบส่งดำเนินการให้ผู้ใหญ่อนุมัติมาให้เร็วๆครับ ขอบคุณครับ
ความซับซ้อนในการรักษาในการดูแลมาให้เรา ในการรักษานะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลพิชิราชเข้ามาครับจะเห็นว่ามีความยากลำบากมากของถนนหนทางนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ในที่เราเสนอไปนะครับระยะทาง 550 เมตร การดำเนินงานทั้งหมดนะครับใช้เวลาประมาณ 240 วันโดยประมาณ